นี่ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่สนับสนุนเนาะค่ะแม่แม่สมทบโต๊ะจีนนะคะเลี้ยงส่งน้องค่ะทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้เราไปส่งด้วยนะคะแม่แม่นะคะมากี่โมงเนาะพรุ่งนี้พรุ่งนี้มากี่โมงเก้าโมง เก้าโมงเนาะค่ะทุกท่านนะคะพรุ่งนี้ไปส่งน้องด้วยกันนะคะแม่แม่นะคะ ส่งน้องด้วยกัน นี่ ไปไหมคะ <laughs> ไปไหมคะไปไหมแม่แม่บอกไป นะคะแม่แม่นะคะก็ น้องไม่ได้ไปไหนไกลนะคะแม่แม่นะคะไปอยู่ในบ้านที่อบอุ่นเช่นกันนะคะทุกท่านนะคะ อยู่หมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนี่ได้ได้เป็นช้างหลวงเหมือนพี่โดเลยนะคะแม่แม่นะคะสวัสดีค่ะพี่นกสวัสดีรอบบ้านพี่โดค่ะสวัสดีพี่นกเจนนี่ค่ะนะคะ สวัสดีรอบบ้านจ้าแม่แม่นะคะสวัสดีรอบบ้านเลยพรุ่งนี้พรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะคะแม่แม่นะคะ สวัสดีค่ะแม่เอมรักสีนะขอบพระคุณค่ะนะคะน้องไม่ได้ไปไหนนะคะแม่แม่นะคะก็จะได้เห็นน้องอยู่หมู่บ้านช้างเลยนะคะทุกท่านนะคะ หมู่บ้านช้างบ้านตะกลางของเรานี่แหละค่ะแม่แม่นะคะ ไม่ได้ไปไหนไกลเลยได้ทำงานเนาะค่ะแม่แม่โอ้ ผมไม่ได้ไปไหนครับใช่ไหมลูกไม่ได้ไปไหนไม่ได้ ไม่ได้ไม่ไปได้ไหมทำใจบ่ได้ <laughs> โอ้นะคะอยากรู้แล้วค่ะว่าน้องไปอยู่บ้านใครเนาะนะคะไปอยู่บ้านอ่า หมู่บ้านช้างนะคะแม่แม่นะคะเป็นบ้านของพี่โอออกชื่อได้เนาะนะคะแม่แม่เจ้าของคนใหม่เนาะค่ะทุกท่านนะคะ เป็นเจ้าของของพี่พลายรีโอนะคะแม่แม่นะคะอยู่หมู่บ้านช้างเลยนะคะ สวัสดีคุณแม่โสค่ะสวัสดีจ้าบ้านพี่โดนะคะสวัสดีแม่โสนะคะ สวัสดีค่ะอยู่บ้านพี่พลายรีโอค่ะแม่แม่นะคะมีโรงช้างมีที่พักนะคะเหมาะกับน้องมากๆเลยค่ะแม่แม่นะคะเหมาะกับน้องเลยค่ะทุกท่านนะคะก็ไม่ได้ไปไหนไกลจากพี่นกนะคะ อ่าแล้วเป็นอะไรที่น่ายินดีกับน้องด้วยนะคะแม่แม่นะคะเป็นอะไรที่น่ายินดีกับน้องพ่อน้องก็ได้เข้าโครงการแทนพี่ริโอเลยนะคะแม่แม่นะคะก็ได้เข้าไป อ่า ทำหน้าที่แทนพี่ริโอเลยนะคะแม่แม่นะคะสวัสดีคุณแม่โสภาพันธ์แม่เอ็มนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวจะได้เห็นพี่โดบ่อยๆเลยค่ะแม่แม่พี่โดก็เดินไปทำงานนะคะขอใหญ่เลยกระวนกระวายแล้วทั้งสองเชือก กระวนกระวายแล้วค่ะโต๊ะจีนใหญ่ๆนะคะแม่แม่นะคะขอใหญ่เลย
มันก็แปลว่าอย่างหนุนอดัมตะวันแอบเจียงเรา
อุ้ยกวักแล้วกวักอีกมาแม่เอามาให้หนูแม่ <laughs> ไปด้วยกันนะคะแม่แม่นะคะแม่แม่ก็ แบบที่อยู่น้อง ที่อยู่น้องสะดวกสบายมากค่ะแม่แม่นะคะมีที่หลับที่นอนเหมือนบ้านพี่โดเลยนะคะแม่แม่นะคะ สะดวกสบายมีโรงช้างเรียบร้อยค่ะทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณแม่โสภาพันธ์นะคะสวัสดีคุณพ่อดุสิตจ้าสวัสดีค่ะทุกทุกท่านรอบบ้านพี่โดเลยนะคะกราบสวัสดีแม่แม่ทุกท่านทุกคนนะคะฝากหนึ่งไลค์ฝากหนึ่งแชร์นะคะแม่แม่คอมเมนต์ พูดคุยนะคะส่งกำลังใจนะคะแม่แม่นะคะให้กับ บ้านพี่โดโดน้องพลายสีเกตนะคะแม่แม่นะคะไปหาสู่กันได้จ้าทุกท่านนะคะไปมาหาสู่กันได้ค่ะแม่แม่พี่โดคงคิดถึงน้องแน่ๆเลยนะคะแอบมีอะไรค่ะแม่โส <laughs> แอบมีนิดนึงค่ะแม่แม่นะคะแอบมีนิดนึงแหละนะคะ อ่ะ เอ๊ะ ไงเนี่ยนะอันนี้ไฮโซอันนี้วิบุญทำใจว่าได้โอ้พี่เอ็มนะคะไม่เป็นไรจ้าแม่แม่นะคะ ทำใจได้อยู่แล้วนะคะแม่แม่นะคะ นี่เดี๋ยวรอแม่แม่เข้ามานะคะแม่แม่แม่ใจต้องกราบขอบพระคุณนะคะแม่แม่นะคะที่วันนี้เลี้ยงโต๊ะจีนพี่โดโด้กับ น้องสีเกตนะคะแม่แม่นะคะคุณแม่แสงเดือน สามพัน คะแนนนะคะพี่ขิมพี่วัดห้าร้อยคะแนนนะคะแม่ตุ้มทันพี่ชาห้าร้อยคะแนนนะคะแล้วก็ มีแม่ติ๋มรัชนีนะคะสามร้อยคะแนนนะคะพี่จอนสามร้อยคะแนนนะคะแล้วก็น้องริงสาวนิดนะคะสามร้อยคะแนนนะคะแม่แม่นะคะกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนนะคะแม่แม่นะคะที่ มอบให้กับพวกเราได้จัดโต๊ะจีนนะคะเลี้ยงส่งน้องในวันนี้โอ้โหนู่นโดโดโชว์ค่ะแม่แม่โดโดโชว์ นี่กินขาดในร้านแสดงนะคะ <laughs> ควันเน่งบอกว่าควันเน่งบอกว่าอะไรนะพี่โดรู้โชว์ได้บอกนะคะถ้าขอถ้าขอพี่โดก็คือบีบอยนะคะแต่ก็อดไม่ได้น้ำตาไหลสงสารพี่โดค่ะแม่โสนะคะ ก็มันมันมันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะแม่แม่เขาเรียกว่าความผูกพันเนาะค่ะทุกท่านนะคะเป็นความผูกพันสำหรับบ้านเรากับน้องเนาะค่ะแม่แม่มีความรักมีอะไรให้กันนะคะแต่เราก็ยังดีนะคะที่เขาเขาอยู่ที่ที่หมู่บ้านเราเนาะค่ะแม่แม่นะคะอยู่ที่หมู่บ้านเรา ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปแบบ จังหวัดไกลๆเนาะค่ะแม่แม่นะคะอยู่ที่หมู่บ้านช้างยังได้เชยชมกันนะคะยังได้แบบดูความเจริญก้าวหน้าของน้องต่อไปเนาะเจริญเติบโตของน้องนะคะแม่แม่นะคะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะสวัสดีทุกๆขอแล้วพ่อ <laughs> ขอแล้ว
ไม่ ผมไปที่แรกนะ ผมไปที่แรกผมเอาอันนั้นไป อา
ขอแล้วขอแล้วนะคะขึ้นแอปแดงไม่ได้เนาะเป็นยังไงวันนี้ไม่รู้ค่ะแม่แม่ ขึ้นแอปแดงบ่ได้เลย
ให้ผมสองหมื่น ให้สองหมื่นแล้วก็พวกที่ใกล้สองหมื่นสองเนี่ย
อย่าหายเด้อ <laughs> เนาะพี่ขิมอย่าหายเด้อนะคะแม่แม่บ่หายบ่หายจ้าแม่แม่ควานหนิงมาเที่ยวนะคะมามาอยู่นี่ค่ะพี่นก แวะมาหาค่ะพี่นกนะคะ ไปตัดอะไรมาสองคนนี้ควานเบียร์ควานหนิงนี่ไปได้อะไรมาไปตัดอ้อยมาค่ะแม่แม่นะคะก็เลยแวะจ่าพี่นกก็เลยแวะบ้านพี่โด
ทางผ่านครับ
ทางผ่าน
เออแล้วเมื่อกี้ถอยมาอยู่นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องใจและทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ มาทำให้รักแล้วก็จากไปตีได้ไหม <laughs> ตีได้พี่ขิมเป็นคนแรกเลยนะที่พี่ขิมกับพี่วัดนะเป็นคนแรกเลยนะที่มาขี่น้องใช่ไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ฟองสวัสดีแม่ฟองด้วยนะคะกำลังหลงรักพี่สีเลยค่ะหนีไปบ้านอื่นซะแล้วนะคะติดตามน้องได้นะคะแม่แม่นะคะ มีช่องช่องอะไรนะควานเปียะช่องช่อง
ต่อต่อ
ตอตอนะคะแม่แม่แอปดำนะคะแม่แม่
ก็วันฝาก็มี
แอปฟ้าก็มีนะคะแม่แม่ติดตามน้องได้ค่ะทุกท่านนะคะช่อง ควานเปียะใช่ไหมคะควานเปียะ
ความเตี้ย
อ่าพลายรีโอควานเปียะจ้าแม่แม่นะคะสวัสดีค่ะพี่รัตนะคะสวัสดีจ้าน้องใจน้องสีพี่โดควานพุทธค่ะนะคะ น้องสีจะไปไหนคะพอดีอ่าในหัวในหัวแบบอ่าขายน้องนะคะแม่แม่นะคะขายน้องก็ไม่ได้ไปไหนไกลเนาะค่ะแม่แม่นะคะ น้องสีบอกหนูไม่ได้ยินเสียงหวานๆแม่ใจ นะคะ <laughs> เสียง ควานเปียะรีโอไหมคะใช่ใช่ค่ะคุณแม่นะคะติดตามน้องได้นะคะทุกๆท่านนะคะควานเปียะพายรีโอค่ะแม่แม่นะคะ สวัสดีค่ะแม่ฟองนะคะสวัสดีแม่ฟองด้วยนะคะสวัสดีพี่รัตนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะแม่แม่สวัสดีคุณพ่อดุสิตนะคะสวัสดีคุณพ่อดุสิตนะคะแม่ใจต้องกราบขอบพระคุณนะคะแม่แม่นะคะทุกท่านนะคะที่ ร่วมส่งน้องด้วยกันนะคะแม่แม่นะคะก็
ไปไปแล้ว
นี่นะคะไม่ได้ไปไหนไกลเลยจ้าแม่แม่นะคะอยู่อยู่ที่บ้านตะกลางนี่เอง อยู่หมู่บ้านช้างเหมือนเดิมนะคะแม่แม่นะคะไม่หนำซ้ำน่าจะอยู่ตลอดเลยแหละเพราะว่าน้องก็ทำงาน พี่วัดก็ทำใจบ่ได้รักพ่อหนุ่มงายาว <laughs> จ่าพี่ขิมนะคะจ่าพี่ขิมนะคะใครๆก็ใจหายเนาะค่ะแม่ๆนะคะ น้องสีไม่ได้จุ๊บพี่โด้แล้วสิ <laughs> เดี๋ยวให้จุ๊บเดี๋ยวให้จุ๊บอายกระตกมันเนาะค่ะแม่ๆนะคะ เดี๋ยวให้จุ๊บเดี๋ยวให้จุ๊บ
มองเนี่ยเราเขาประกาศ เขาประกาศสมัครเลยนะ
มีอะไรกันคะแม่ใจ นะคะก็พรุ่งนี้เนาะค่ะแม่จูนะคะพรุ่งนี้น้อง น้องย้ายบ้านใหม่นะคะแม่แม่นะคะไปไม่ไกลนะคะแม่แม่อยู่บ้านตากลางนะคะ พรุ่งนี้น้องย้ายบ้านใหม่จ้าทุกท่านนะคะเจ้าเจ้าเอ็มไอกันฉันกัน ไอเซอร์ฮอนเน่ละไอไลบีบุญ เปลื้มไหม เย่น้องใจจำได้แล้วจำได้เพราะพี่ขิมค่ะพี่เฟิร์น <laughs> จำได้เพราะพี่ขิมค่ะนะคะ จำได้เพราะพี่ขิมอย่าลืมบอกน้อง น้องขึ้นเหนื่อยง่ายนะคะจ่าพี่นกนะคะ จ่าแม่แม่นะคะก็ บอกทุกอย่างเลยค่ะแม่แม่นะคะบอกทุกอย่างเลยนะคะทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่จอนค่ะสวัสดีพี่จอนด้วยนะคะ
ให้นะ
สวัสดีค่ะป้าใจรุงพุทธขวัญเทพสวัสดีค่ะพี่จอนนะคะสวัสดีพี่จอนด้วยนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่เสียงสนั่นเสียงสนั่นหมู่บ้าน <laughs> เสียงสนั่นหมู่บ้านนะคะแม่แม่นะคะ ไปไปหาพี่โด นะคะเดี๋ยวให้กินทางนู้นเนาะค่ะแม่แม่ย้ายพี่โดไม่ได้ย้ายพี่โดย้ายน้องแทนนะคะทุกท่านนะคะ ย้ายน้องแทนสวัสดีนะคะสวัสดียี่สิบท่านค่ะนะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โดยกบีบอย พี่โดยกบีบอย สีออกเสียงเองนะคะ แม่มองไม่เห็นพ่อดูสิทธิ์เลยค่ะนะคะ มันไม่ขึ้นเม้นเลยเนาะค่ะแม่แม่นะคะของคุณพ่อเม้นมามันไม่ขึ้นเลยค่ะแม่แม่แม่ใจต้องดู อีกเครื่องเนาะค่ะแม่แม่นะคะ นี่โต๊ะจีนใหญ่ๆนะคะจากแม่แม่ทุกท่านนะคะ โอ้ ตะเวหน่อยมาเลยปเนตะเว อึบอึบหนูกินได้หรือยังอึบอึบเดี๋ยววันนี้จะจับลูกปิงปองด้วยนะคะเดี๋ยวให้กินก่อน จับลูกปิงปองนะคะแม่แม่น้องนิสัยดีว่านอนสอนง่ายใช่ค่ะแม่แม่นะคะ ดู
เอาเร็วอ่อนเร็วอ่อนเร็วอ่อนเร็วครับเร็วอ่อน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 เร็ว
ออน ออนสวยๆลูกออนสวยๆ
อ่อนเร็วดีเร็วเคาะนี่เคาะเคาะอยู่ตั้งเจ้าเจ้าอะไรตั้งเจ้า โดยกินเลยครับผมไม่อยู่แล้วพี่โดไปรอแล้ว
ไม่ไหวแล้วเอาเลยค่ะนะคะ
พี่โดไปรอแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณทุกคะแนนนะคะแม่ๆนะคะขอบพระคุณมากๆเลยั
ครับ แม่ท่านผู้ชมคร บ
พี่เฟิร์นบอกว่าใจหายเนาะนะคะ
ไม่หายหรอกครับแม่อยู่บ้านเรานี่แหละครับใกล้ๆกันนะครับผม นี่ก็ไม่แม่อายุรถชาโอ้โห รถได้ไงไอ้ไปไอ้ตู้หัวตู้เนี่ย ทำลงไป ไอ้ปลอเนี่ยไปตัดโดนเลยให้มึงโป้หัวทั้งวัน คนเรื่องนี้เจ้าบ้านดูเลยพันพันพันเจอพันหน่อย เจ้าหาเจ้าอย่าตัก ดิ่งเรื่องข้างในชนะสู้ไอ้ไอ้ทีเนี่ยถ่ายโยมไม่หมดไอ้ออกเลยที เว้ยก็ร่วมไปตรงไหนปลอกคุณเลยที มันก็ต้องต้องปลอกพวกเนาะเนาะมันก็มามาทนบ่ แล้วพวกโน่นเนี่ยตัดมาโลตัดมาไปเลยปลอกไป นะ
เนาะ มันเพาะให้เรา เป็นรอยนะแต่แต่เรา
ตอนนี้ได้ยินนี่
ลากมา
ไปโหโหโจกเราไป ไอ้ไอ้ โอ้โจกเราแบบ ไอ้นี่เนี่ยเนี่ย ไอ้ว่ารุ่นรุ่นไอ้ไหนรุ่นมันอายุมันไล่เรียกมันมันเป็นแรงเอาทำไมวะไอ้ภาพเรือที่ไหน ที่ไหนเด็กเดี๋ยวน้องๆให้เมียแล้ว มั่วเป็นอะไรกันรุ่นรุ่นมันเองไล่เรียกกันมันแค่กับพี่กับ รุ่นหน่อยไอ้คู่อะไรรุ่นเรื่องเต็ม เดี๋ยวกูขึ้นเลยแค่แค่ว่ามันนี่เราแค่
เนี่ยพี่
ไม่เตะบ่
ไอ้ลับไอ้ไอ้ไอ้เราก็โทรมาไป โอเคก็สมาไอ้อะไรก็เลยสมาไอ้ไอ้
นี่อาจงานกันนี่นี่ เดี๋ยวไอ้เป็นบ้านน้ำดินเยอะเนี่ยกับโลกเนี่ยนี่อะไร
ไม่ใช่งานเหรอให้ใช้งานให้ใช้งาน
วันพุธตกงานแล้วทีนี้ฮ่าฮ่าอยากให้
ให้ใช้งาน ก็มันอะไร
ยีเทพตกงานเด้อไม่ตกจ้าพี่เอ็มนะคะไม่ตกวันพุธก็ตกตกไม่นานหรอกค่ะแม่แม่นะคะ ตกไม่นานหรอกค่ะทุกท่านนะคะ
ไม่ได้หยุดแล้วครับ
ที่สำคัญเลี้ยงง่ายมาก
ให้หายหนาวก่อนเลยไม่ให้หายหนาวก่อนนี่นี่อยู่แล้ว
<laughs> กินไม่เลือกใช่จ้าพี่จอนนะคะเทศไทยวิดีโอ
ไม่ใช่วะ ไม่ใช่มัน ไม่ใช่มัน โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ยาก
เลี้ยงง่ายค่ะแม่แม่ปล่อยไว้กับพี่โดเลยอุตส่าห์หน้าเริ่มเหมือนกันจ้าพี่คิมนะคะ
เออ
ขอบพระคุณทุกๆคะแนนนะคะแม่แม่นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่
เดี๋ยวก็ได้
ทุกท่านร่วมคะแนนนะคะแม่แม่นะคะเลี้ยงผลไม้
เดินไปให้ได้เดินทางไปได้
เลี้ยงส่งน้องนะคะทุกท่านนะคะพรุ่งนี้ไปส่งด้วยกันนะคะแม่แม่นะคะ
เดินไม่ได้ แล้วก็ เดินตามทาง
พรุ่งนี้เก้าโมงเนาะค่ะแม่แม่นะคะออกจากบ้านเรานะคะทุกท่านนะคะก็เป็นวันที่ดีด้วยนะคะเป็นวันที่
เดินหาตุ้มอะไรเดินจอดนอกเดินก็ได้
อ่าอันนี้เนาะค่ะแม่แม่วันที่หนึ่งนะคะทุกท่านนะคะ นิสัยก็เหมือนพี่แล้วด้วยน่ารักมากมายนะคะ <laughs> จ่าแม่ตุ้มนะคะใช่ค่ะแม่แม่นะคะ
ครับครับครับทีนี้
น่ารักจริงๆค่ะ
ไปเอาทำโซ่เลย
นะคะแม่ใจก็ยอมรับว่า
ไปกับพื้นหาก็เหมือนเราส่งไปทำตรงกันเหนือก็เหมือนก็ไปยังไงก็มา
เขาน่ารักจริงๆเนาะค่ะแม่แม่นะคะ
แต่แต่ขอไปเยอะ